สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปสั้นวันนี้นะคะนะกับคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ที่พี่ไพ่เลือกให้นะคะนะซึ่งได้ King of Cups แล้วก็ Two of Swords แล้วก็ Queen of Cups แล้วก็ Thief นะคะก็คือขโมยนะคะส่วนไพ่ใต้สำรับคือ The Hangman เนาะกับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ที่เราถูกกระทำเนาะถูกขโมยไปถูกอะไรประมาณนี้แหละกับคอนเทนต์คุณไม่ได้พัง แต่คุณได้ผ่านบททดสอบนั้นที่มากกว่าความรู้สึก กับอารมณ์ที่สูญเสียไปเนาะกำลังผ่านบททดสอบนั้น ที่คุณจะได้รับนะมากกว่าความรู้สึก โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอดูตัวตนของเพื่อนๆก่อนเนาะว่าเป็นใครนะคะพี่พิมพ์จะขอเป็น Astrology สำหรับนี้นะคะนะขอดูตัวตนเนาะเดี๋ยวพี่พิมพ์ขอหยุดคลิปแล้วก็สับไพ่เลือกตัวตนนะคะนะทอรัสนะคะนะราศีพฤกษ์ ทอรัสราศีพฤกษ์ตัวตนของเพื่อนวันนี้นะคะ คนชาวราศีพฤกษ์ได้ หรือไม่ก็อาจจะมีดาวเด่นๆในราศีพฤกษ์อะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะเป็น Western Astrology นะคะ เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ยึดโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะทีนี้ตัวตนของเพื่อนเนี่ยอาจจะมีดาวเด่นๆในราศีพฤกษ์ได้นะคะ ดาวเด่นๆเนี่ยดาวส่วนตัวเนาะก็คือSun Moon Mercury มาหรือแล้วก็วีนัสอะไรประมาณนี้อาจจะมีดาวเด่นๆที่อยู่ใน หรือมี stellium ในราศีพฤกษ์ได้นะคะ เป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง คือไม่ค่อนข้างหรอก คือเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่มีชอบความมั่นคง ชอบความปลอดภัยอะไรประมาณนั้นจะไปในเรื่องของ physical มากกว่าในเรื่องของกายภาพนะคะบ้านรถที่ดินเงินทองอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมคะคือเป็นอะไรที่จับต้องได้นะคะ เชื่อในสิ่งที่จับต้องได้ในประมาณนั้นนะคะนะคุณอาจจะเจอสถานการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ค่ะในเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าในขณะนี้อะไรประมาณเนี้ยราศีพฤกษ์เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะความรู้สึกกับอารมณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนะรู้สึกไม่เกิดความมั่นคงอะไรประมาณนั้นในช่วงนี้นะคะนะในเรื่องของอารมณ์ช่วงนี้จะไปในเรื่องของอารมณ์ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เขาเข้ามาให้คุณเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะเพื่อนๆนะราศีพฤกษ์จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไปในเรื่องของกายภาพมากอะไรประมาณนี้เข้าใจเรียนรู้วิธีการหาเงินชอบอะไรนะชอบ business เนาะทำธุรกิจการค้าขายการลงทุนในพวกนี้ถนัดนะคะ แต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยคุณอาจจะยังต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นประมาณนั้นนะคะ โอเคเนาะพลังงานของเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงก็ไปต่อ ถ้าไม่ตรงยังไงก็ฟังเพลินๆนะคะ คลิปสั้นประมาณ 5 นาทีนะคะ วันนี้เนาะโอเค เหตุการณ์นี้เข้ามาเพื่อให้คุณได้ตระหนักรู้เกิดการตื่นรู้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะชาวราศีพฤกษ์หรือว่านี่แหละ อาจจะเป็นผู้ที่มี energy ของพฤกษ์นะคะ energy ของราศีพฤกษ์เนี่ยชอบความมั่นคงไม่ชอบอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ฉาบฉวยนะคะ พี่พิมพ์จะหยุดคลิปแล้วก็สับไพ่เลือกไพ่5ใบนะคะ แล้วก็อ่านคอนเทนต์ในวันนี้กับคอนเทนต์คุณไม่ได้พังแต่คุณได้ผ่านบททดสอบนะคะ ที่ได้มากกว่าความรู้สึกที่ลึกซึ้งค่ะเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะโดนกระทำนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้โดนกระทำเนาะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณไม่ได้พังนะคะ คุณไม่ได้สูญเสีย คุณไม่ได้เสียหายนะคะ คุณกำลังผ่านบททดสอบ ให้คุณเติบโตในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ค่ะเพื่อนๆนะคะนะโอเค พี่พิมพ์หยุดคลิปแล้วก็สับไพ่นะคะ พี่พิมพ์จะเลือกไพ่มา5ใบนะคะ แล้วก็ เปิด ไปพร้อมๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าพี่พิมพ์จะหยุดคลิปเวลาแบบสับไพ่อะไรประมาณนั้นนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Higher Self ผู้ปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีๆ จากคลิปนี้ไปนะคะนะอะไรที่ ไม่ดีอะไรที่แบบเป็นพลังงานที่หนักๆ ก็วางไว้ตรงนี้อย่าเก็บกลับไปนะคะนะ ได้10ดาบเนาะ เจ็บ แต่จบนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่9ดาบ Justice ความยุติธรรม6เหรียญนะคะ ความ balance ความยุติธรรม ความ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เนาะ Ten of Swords Nine of Swords Justice Six of Pentacles แล้วก็ Page of Pentacles นะคะนะแต่สำหรับเป็น The Hangman เนาะ นะคะ เจ็บหนักเจ็บจริง นะคะนะหวาดกลัวหวาดระแวงทุกอย่างอะไรที่จะเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะคะนะ แต่ความยุติธรรมกำลังจะบังเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะ Justice เนี่ย นะ คือ Justice เนี่ยเขาจะเป็นพลังงานที่ ความยุติธรรมที่ คือทำแบบไหนได้แบบนั้นประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะคะทำแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น ซึ่งในเหตุการณ์เนี้ย มีบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกแทงข้างหลังนะคะ เจ็บจนไม่อยากจะไปต่อหวาดกลัวหวาดระแวงทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนั้นนะคะนะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เงินนะคะ เรื่องของเงินก็ได้เนาะคือราศีพฤกษ์เนี่ยเขาจะไปในเรื่องของ physical มากกว่านึกออกไหมคะอาจจะเป็นโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังในเรื่องของเงินทองในเรื่องของอะไรที่จับต้องได้ค่ะ เป็นทางกายภาพนะคะเพื่อนๆแล้วทำให้คุณเนี่ย ไม่อยากจะไว้ใจใครอีกต่อไป ปิดกั้นตัวเองอะไรประมาณนั้นไม่อยากจะไปต่ออะไรประมาณนั้นนะ แต่คุณจะได้รับความยุติธรรม ที่มันได้มากกว่าสิ่งที่คุณน่ะได้สูญเสียไปค่ะเพื่อนๆความยุติธรรมในครั้งนี้มันทำให้คุณน่ะได้เข้าสู่เส้นทางของตัวเองได้ตระหนักรู้ได้เข้าใจชีวิตของตัวเองในเส้นทางของตัวเองจริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะและมันเหมือนจะมีบาง พลังงานบางอย่างนะคะที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เป็นในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่คุณสูญเสียไปน่ะ ไพ่บอกว่า ปล่อยนะคะปล่อยคือนึกออกไหมคะอะไรที่ มันไม่ใช่ของเราอะอะไรที่มันไม่ใช่เส้นทางของเราเนี่ยจักรวาลเนี่ยเขาจะพยายามเคลียร์ออก จักรวาลเนี่ยเขาจะให้ในสิ่งที่คือจักรวาลเนี่ยเขาไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการนะเพื่อนๆแต่เขาจะให้ในสิ่งที่ คุณจะต้องใช้อะ มันจำเป็นกับคุณจริงๆอะไรประมาณนั้นนะมันสำคัญกับเส้นทางคุณจริงๆอ่ะเขาจะให้ในสิ่งนั้นเพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้อง มาจัดการนั้นก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก มาเรียนรู้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมายกระดับ อารมณ์ความรู้สึกเพื่อให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยได้เติบโตขึ้นได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เขาผ่านมาค่ะ นะ คุณจะได้รับความยุติธรรม นะซึ่ง Justice เนี่ยเขาจะเป็น คุณทำแบบไหนคุณได้แบบนั้นเลยประมาณเนี้ย คุณทำน้อยคุณได้น้อยคุณทำเยอะคุณได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ pimpim ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะนะ มันจะเกิดความยุติธรรมขึ้นกับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายกับสิ่งที่สูญเสียไปเพราะว่าสิ่งที่จะได้รับมาเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เพื่อนๆนี่คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามีพลังงานบางอย่างพลังงานของการเริ่มต้นนะคะบางอย่างที่สามารถจับต้องได้กับเพื่อนๆนะ Page of Pentacles เนาะ เป็นพลังงานของการ ในเรื่องของนี่แหละอาจจะเป็นเงินก็ได้นะอะไรที่จับต้องได้ในเรื่องของกายภาพนะคะนะพลังงานบางอย่างที่จะเข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ย ได้เริ่มใหม่ได้เรียนรู้สิ่งนี้เกิดจากความช่วยเหลือ จากใครบางคนนะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนี่แหละเพื่อนๆนะคะท่านช่วย ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยคุณจะได้รับสิ่งนั้นหรือถ้าเป็นในกายภาพเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณนะ เคยช่วยเหลือเอาไว้นะคะนะคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัว นะเพราะว่ามันจบแล้วไง10ดาบเนี่ย10ดาบเนี่ยคือจบนะเพื่อนๆมัน คือ10ดาบเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เกิดขึ้นแล้วมันจบ คือถ้ามันไม่จบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราอะยังให้คุณค่ากับสิ่งนั้นอยู่ยังคิดยังโฟกัสกับสิ่งนั้นอยู่มันอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะนะจะให้มันจบหรือไม่จบอยู่ที่เราแล้วล่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นมี มีพลังงานของการช่วยเหลือจากบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นผู้ที่คุณให้ความเคารพนับถือจริง ๆ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนั้นนะคะนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ